นิดหนึ่งว่าถ้าสุขภาพลำไส้ดีนะสุขภาพลำไส้ดีเนี่ยสุขภาพร่างกายจะดีตาม อ่านะครับเนาะเริ่มต้นจากตรงนี้นะถ้าสุขภาพดีนะครับมันจะส่งผลต่อสุขภาพให้ดีเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยโดยรวมได้เลยนะครับตามไปด้วยเพราะอะไรลำไส้มันมีหน้าที่ย่อยอาหารเนี่ยดูดซึมสารอาหารต่างๆเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายแล้วมันจึงค่อยจัดการของเสียทีหลังแต่หลายคนที่สุขภาพไม่ดีนะครับจึงมักจะมีอาการข้างเคียงจาก ในช่องท้องอย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูก รวมไปถึงกรดไหลย้อนด้วยน้ำหนักเพิ่มมีความอยากอาหารเพิ่ม <laughs> ภูมิคุ้มกันต่ำเห็นไหมฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่สุขภาพดีที่ดีเนี่ยเริ่มต้นในการสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ ที่ดีในลำไส้หรือไมโครไบโอมนะครับมันจะเป็นเกราะป้องกันร่างกายนะครับรวมถึงช่วยแปรรูปอาหารและผลิตสารอาหารต่างๆด้วยนะครับ ยิ่งลำไส้มีสุขภาพดีมากเท่าไหร่นะ จะยิ่งกำจัดสารพิษในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะจุลินทรีย์พวกดีพวกนี้มันจะป้องกันทั้งเชื้อโรคและก็ช่วยปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย เอาละนะครับคุยมาตั้งนานแล้วใช่ไหมแล้วไอ้สัญญาณที่พี่อาจว่าเนี่ยเออสุขภาพลำไส้เนี่ยที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยสัญญาณอันตรายเนี่ยเออเวลามันมีจุลินทรีย์ที่ไม่สมดุลนะครับและไม่มีการดีท็อกออกเนี่ยนะครับมันมักจะเกิดปัญหาร่างกายหรือแสดงออกมาอย่างไงบ้าง รูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่น ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอย่างเงี้ยเออนะทางเดินอาหารนะลำไส้แปรปรวนท้องผูกท้องเสียแสบกลางอกหรือท้องอืดเนี่ย มีความอยากแป้งและน้ำตาลด้วยนะเออ